เอาละสิ ตอนนี้กลายเป็นศึกรักสามเศร้าระหว่างหวย สิบสอง ล้านสกลนครแล้ว เมื่อคนซื้อมี สอง คน คนขายมี หนึ่ง คน และที่สำคัญกว่านั้น กองสลากครับ มีคนมาขึ้นรางวัลเกือบครบแล้ว ขาดอีก สอง ใบ แหมอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ มาฟังรายละเอียดกันดีกว่า ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับ อยู่กับผมทนายรณรงค์แก้วเพชร มาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นความคืบหน้าอัปเดตเรื่องของหวย สิบสอง ล้านที่สกลนคร ยังอลวนกันไม่จบครับ เมื่อมีตัวละครตัวใหม่ เป็นเสาที่สาม จากเดิมเนี่ยมีการทะเลาะกันระหว่างคนขายหวยกับคนซื้อหวย ป้าไพรัตน์คนซื้อเออป้าไพมณีคนซื้อ เจ๊รัตน์คนขายจากเดิมมีแค่สองฝ่าย ตอนนี้มีนายสายยนอีกหนึ่งฝ่าย บอกว่าเป็นคนซื้อหวยจาก เจ๊รัฐเหมือนกัน แต่ซื้อที่ โฮมโปรศรีนครินทร์กรุงเทพไม่ได้ไปซื้อที่สกลนคร และบอกว่าซื้อประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก่อนหน้าที่หวยจะมีการออกรางวัล หลังจากนั้นนะครับ เขาก็อ้างต่อว่าเขาซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็มีพยานยืนยันนะ เขามีพยานยืนยัน เออเป็นชาวเมียนมาที่ทำงานอยู่ในโฮมโปรด้วยกัน เห็นตอนเขากำลังซื้อหวย เห็นด้วยว่าเขาซื้อเลขอะไร เพราะหวยที่เขาซื้อเนี่ยมีชื่อสลักไว้ว่าไพมณี เขาก็เลยจำได้ และชาวพม่าเมียนมาที่อยู่เป็นเพื่อนเขาก็จำได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้าง รอติดตามฟังกันหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกต่อครับว่าเขาได้หวยมาแล้วปรากฏว่าเมียเขาก็เอาไปเก็บไว้ จนกระทั่งมันออกรางวัลมาเขาก็เลยขอตรวจสอบหวยว่าถูกไหม ปรากฏเมียไม่ยอมให้เขาตรวจสอบหวยใบที่ถูก ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา จะจริงเท็จยังไงไม่ทราบ แต่ณวันนี้เนี่ยทางนายสาสายนเนี่ยยังไม่ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ถ้านายสายนมั่นใจว่าตัวเองถูกหวยก็จะต้องไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐาน การลงบันทึกประจำวันตัวนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเท็จก็มีความผิดตามกฎหมาย เพราะอย่าลืมนะครับว่าทรัพย์สินที่เขาไปลงเนี่ยมันมีมูลค่าถึง สิบสอง ล้านบาท แล้วถ้ามันถูกจริง มันจะมีผลทางกฎหมายยังไงบ้าง เรื่องนี้น่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยถ้าสายสายนเนี่ยซื้อหวยจริงแล้วหวยไปอยู่กับเมียกรรมสิทธิ์ในหวยจะเป็นของใคร โอ้ หวยต้นทางมาจากสกลนครมาโผล่ที่กรุงเทพมหานครจะมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แหละแต่ในมุมทางกฎหมายแล้วมันน่าคิดมาก ประการแรกเลยหวยตัวนี้ก่อนที่จะมาขายให้สายยนเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของคนซื้อหวย เพราะคนซื้อมีการซื้อในความเห็นทางกฎหมายของผมนะ สังหาริมทรัพย์ไม่ต้องทำเป็นหนังสือ ตกลงกันแล้วซื้อขายกันแล้วระบุตัวทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้ว ถือว่ากรรมสิทธิ์โอนแล้วเพราะงั้นหวยในแผงนั้นในเลขนั้นถ้ามันมีจริงเนี่ยเป็นของป้าไพมณี ต่อมาแม้จะได้ยังไม่ได้มีการส่งมอบสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ตามแต่มีการเอามาขายต่อถ้าเราฟังว่าเป็นเรื่องจริงนะเอามาขายต่อให้นายสายนเนี่ยนายสายนซื้อมาโดยสุจริตและเปิดเผยคือไปซื้อตามที่เขาขายแผงหวยกันทั่วไปตามปกติเลยซื้อมาเสร็จปุ๊บกรรมสิทธิ์ก็เป็นของนาของนายสายนอยู่ดี ถามว่า ป้าไพมณีที่เป็นคนซื้อแต่ไม่ได้หวยเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้หวยจากนายสายนไหมอันนี้น่าสนใจ คนซื้อคนที่หนึ่งกับคนซื้อคนที่สองถ้ามาปะทะกันใครมีสิทธิ์ดีกว่ากัน อย่างแรกเลยนะครับหวยตัวนี้เนี่ย คนซื้อคนที่สองเนี่ยนายสายนเนี่ยเขาซื้อมาโดยสุจริตโดยปกติวิสัยของคนซื้อหวยกรรมสิทธิ์ย่อมเป็นของเขาโดยสุจริต เขาก็มีสิทธิ์จะเอาไปขึ้นเงินขึ้นรางวัลก็มีสิทธิ์ได้แต่เพียงคนเดียวเลยส่วนคนที่ซื้อหวยมือแรกหรือป้าไพมณีก็ต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคนขายหวยกันเอาเอง
ไม่
นี่คือในทางกฎหมายนะครับ และถามว่าถ้าหวยไม่มีจริงตามที่เมียกล่าวอ้างก็คือนักข่าวเข้าไปตามต่อนะเมื่อวานถ้าเกิดใครดูอมรินทร์ดู ช่องแปดดูไทยรัฐนิวโชว์ก็จะเห็นว่าเขาไปถามกับทางคนซื้อ ไปถามกับเมียของนายสายนว่า เออมันมีมันมีจริงไหมปรากฏเมียบอกว่ามโนไปเองเป็นหวยทิพย์คิดไปเองไม่มีจริงหรอก เขาชอบเพ้อเพ้อแบบนี้แหละ ถ้าถามว่าแบบนี้จะมีความผิดไหม ต้องบอกอย่างหนึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ลงประจำวันแต่ถ้าเป็นลงประจำวันแล้วเป็นลงเป็นการลงประจำวันเท็จก็มีความผิดฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงานเหมือนกันเพราะงั้นระวังนะครับอย่าไปลงมั่วนะไม่ถูกแล้วไปลงมั่วเนี่ยเดี๋ยวซ้ำรอยครูปรีชานะ คำถามต่อมานะครับ ป้ารัตนาคนขายหวยสามารถเอาผิดนายสายนได้ ไหมเพราะว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง คือนายสายนเนี่ยเขาพูดถึงป้ารัตนาค่อนข้างบ่อยเขาบอกว่าเขาจำป้ารัตนาคนขายหวยได้เพราะว่ามีการชวนกันไปทำบุญด้วยไม่ใช่แค่ซื้อกันอย่างเดียว เขาก็เลยจำได้แต่ส่วนทาง ป้ารัตนาบอกว่า ดิฉันไม่เคยมากรุงเทพเลยก่อนที่หวยจะออกเจ็ดวันดิฉันไม่เคยมาเลยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครพูดจริงพูดเท็จแต่เขายืนยันว่าแบบนี้แล้วข้อเท็จจริงมันไม่ตรงกันแต่ถามว่าป้า รัตนามีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องนายสายสายยนไหม ผมว่าเเขายังไม่ได้มีการหมิ่นประมาทกันหรือว่าเป็นการละเมิดกันทางกฎหมายที่จะฟ้องร้องกันได้นะต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์เพราะงั้นเรื่องนี้และผมเชื่อว่า ป้าเนี่ยคนขายหวยไม่ฟ้องเขาหรอก เพราะว่าป้าเนี่ยก็อยากจะให้พ้นมลทินตัวเองเหมือนกันป้าเองก็อยากรู้ว่าแผงฉันมีหวยหรือเปล่า แล้วบังเอิญบังเอิญ ผมไปเช็คข้อมูลจากกองสลากมาล่าสุด คุณผู้ชม มีหวยงวดหนึ่งมีนาปีหกสี่งวดหวยสิบสองล้านสกลนครเนี่ยยังเหลืออีกสองใบไม่มาขึ้นรางวัล ตอนนี้ผู้การสกลนครปวดหัวอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับการจะตรวจสอบว่าหวยมีอยู่จริงได้หรือไม่ต้องทำยังไงบ้างก็ต้องไปเช็คกับกองสลากหรือเอาไว้แน่ๆเลยนะ เมียพี่สายน เอาหวยไปจริงไหมเอามาโชว์หน่อยถ้ามีจะได้จบถ้าไม่มีก็จะได้จบเหมือนกัน เรื่องนี้นะครับ คงต้องรอดูความจริงจากหวยสิบสองล้านที่สกลนครว่ามันมีอยู่จริงไหมเพราะตอนนี้คนมาขึ้นรางวัลยังไม่ครบทั้งหมดยังขาดอีกสองใบสิบสองล้านนี่แหละครับประเด็นที่ต้องตามกันต่อถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจไว้ไม่พลาดทุกสาระดีๆ